โปรเจกต์แรกชื่อว่า Java Non OOP โปรเจกต์นี้เราจะเขียนโปรแกรมแบบที่ไม่ใช่ OOP มาดูกันดีกว่าค่ะว่า ภายในโปรเจกต์นี้มีโครงสร้างอย่างไรบ้าง ในส่วนของโปรแกรมบนเดสก์ท็อปประกอบไปด้วย สาม แพ็กเกจ มีไฟล์ main dot java ใช้ในการเริ่มต้นการทำงานของโปรแกรม ไฟล์ bg dot png คือภาพพื้นหลังของโปรแกรม ในส่วนของ Package Views ไฟล์แรก addbook dot java คือหน้าจอที่ใช้ในการเพิ่มข้อมูลหนังสือ ไฟล์ main menus dot java คือหน้าจอรายการเมนู และไฟล์ showbooks dot java คือหน้าจอแสดงรายการหนังสือ ลองคลิกขวาที่ไฟล์ main dot java และสั่ง run ไฟล์เราก็จะพบกับหน้าจอรายการเมนู หากลองคลิกที่ปุ่มดู จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะเขียนโค้ดเพื่อควบคุมปุ่มต่างๆในตอนต่อไปค่ะ